ผิวหนังของเราเป็นอวัยวะที่ใหญ่และเติบโตเร็วที่สุด มันแข็งแรงแต่ยืดหยุ่น เป็นเกราะกันน้ำแต่ก็ระบายอากาศได้ดี ซึ่งปกป้องเราจากโลกภายนอก ผิวของเราสร้างใหม่เองได้ มาช่วยควบคุมอุณหภูมิร่างกายและลดการเสียน้ำ นี่ช่วยให้เราพัฒนาเป็นอย่างที่เราเป็นในปัจจุบัน ผิวของเราพัฒนาเมลานิน เม็ดสีตามธรรมชาติที่ป้องกันรังสี UV ที่เป็นอันตราย ต่อมเหงื่อแบบพิเศษ ช่วยบรรพบุรุษของเราให้ควบคุมอุณหภูมิได้ขณะเดินทางไกล ในสภาวะที่ไม่เป็นมิตร ร่างกายของคุณมีต่อมเหงื่อประมาณ 2-5 ล้านต่อม ยิ่งคุณขยับร่างกายมากเท่าไหร่ เหงื่อก็จะยิ่งออกมากขึ้นเท่านั้น ร่างกายของคุณมีกลไกที่รับรู้ว่าถึงเวลาที่คุณต้องปรับร่างกายให้เย็นลง เพื่อให้คุณออกกำลังกายต่อไปได้ การหายใจไม่ได้เป็นแค่การสูดอากาศเข้าออกเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับวิธีการหายใจด้วย เพราะมันส่งผลต่อรูปหน้าของคุณจริงๆ ถ้าคุณหายใจทางจมูก เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะมีโหนกแก้มชัด นอกจากนี้ยังทำให้ใบหน้าของคุณกว้างขึ้น เพราะลิ้นของคุณจะออกแรงดันกราม ถ้าคุณหายใจทางปาก ลิ้นก็จะไม่มีที่พัก เมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะเปลี่ยนโครงหน้าของคุณ ใบหน้าของคุณอาจแคบลง และโหนกแก้มจะไม่เด่นชัดนัก นอกจากนี้ถ้าคุณหายใจทางปาก คุณก็อาจมีแนวโน้มที่จะเงยหน้ามากขึ้น ซึ่งจะเพิ่มพื้นที่กะโหลกในส่วนหลังของสมอง ส่งผลให้ท่าทางทั้งหมดของคุณเปลี่ยนไป รวมทั้งรูปร่างของคอและใบหน้าด้วย ชาวมิเลเนียลหรือคนที่เกิดระหว่างปี 1981 ถึง 1996 ขี้ลืมมากกว่าคนอายุมาก สาเหตุหลักของอาการขี้หลงขี้ลืมนี้ มาจากระดับความเครียดที่สูงขึ้น เฮ้ย ใจเย็นนะ ปอดข้างซ้ายของคุณเล็กกว่าข้างขวา เพราะใช้พื้นที่ร่วมกับหัวใจ มนุษย์ไม่ได้มีฟันซี่ใหญ่โต และไม่ได้มีฟันมากมายเหมือนฉลามเสือ แต่การวิจัยกล่าวว่า แม้ฉลามจะมีฟันที่เคลือบด้วยสารเคลือบฟันที่แข็งแกร่งมาก แต่ก็ไม่ได้แข็งแรงไปกว่าฟันของเรา เรามีโปรตีนที่ยึดฟันของเราเข้าด้วยกัน เพื่อป้องกันไม่ให้ฟันทั้งซี่แตกออก เราไม่ได้สูญเสียฟันเหมือนฉลาม ฟันของพวกมันไม่ได้ติดอยู่กับเหงือกที่รากฟันเหมือนของเรา เพราะงั้นฟันของพวกมันจึงหลุดประมาณสัปดาห์ละ1ซี่ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงต้องมีเล็บเท้า เล็บสร้างขึ้นจากเคราติน นั่นคือโปรตีนที่คุณพบได้ในขน กรงเล็บ กีบเท้า และเส้นผม เล็บของเราแบนและกว้าง ต่างจากกรงเล็บ มันป้องกันปลายนิ้วมือและนิ้วเท้าของเราจากการบาดเจ็บ นอกจากนี้เล็บก็ช่วยให้เราจับและแกะข้าวของต่างๆได้ การลอกสติกเกอร์หรือหยิบชิ้นจิ๊กซอว์โดยไม่มีเล็บคงเป็นเรื่องยาก เอฟและลิงก็ใช้เท้าทำงานที่มีความละเอียดอ่อนเหมือนกัน นักวิทยาศาสตร์คิดว่าไพรเมทพัฒนาเล็บขึ้นมาเพื่อจับกิ่งไม้ กำจัดเห็บ และทำสิ่งอื่นๆในลักษณะที่คล้ายคลึงกัน ร่างกายของมนุษย์เรืองแสงในความมืด หมายความว่าเราเรืองแสงอ่อนๆ แต่แสงนั้นอ่อนกว่าที่ตาเรามองเห็นได้ถึง 1,000 เท่า แต่สัตว์อื่นจะมองเห็นแสงสลัวของเราได้ง่ายๆ ดวงตาของคุณค่อนข้างบอบบาง คุณแทบไม่มีโอกาสทดสอบว่าดวงตาไวต่อแสงมากแค่ไหน เพราะมีแสงรอบตัวของคุณอยู่ตลอดเวลา เซลล์ของมนุษย์เป็นแค่ 43% ของจำนวนเซลล์ทั้งหมดในร่างกาย และที่เหลือคือกลุ่มจุลชีพ นั่นแปลว่าคุณมีแบคทีเรียและเชื้อราเป็นส่วนประกอบส่วนใหญ่ โดยพื้นฐานแล้ว คุณก็คือส่วนผสมของ DNA ของจุลินทรีย์ในลำไส้และ DNA ของคุณเอง องค์ประกอบที่มีมากที่สุดในร่างกายของมนุษย์คือออกซิเจน มีถึง 65% แต่ก็ยังมีลิเธียม โคบอลต์ ทองคำ และยูเรเนียมอีกด้วย ที่หายากที่สุดคือเรเดียม โดยเฉลี่ยแล้วมนุษย์จะหาว 20 ครั้งต่อวัน บ้างก็หาวเองตามธรรมชาติ อย่างเช่นเวลาที่คุณเหนื่อย แต่บางครั้งก็หาวเมื่อมีคนมาหาวใกล้ๆ นักวิทยาศาสตร์คิดว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าพฤติกรรมเลียนแบบผู้อื่น โดยปกติแล้วเมื่อสัตว์เลียนแบบสัตว์ตัวอื่น พวกมันก็รับรู้ว่าการกระทำบางอย่างมีประโยชน์และตัดสินใจทำตาม สำหรับมนุษย์มันเกิดขึ้นเมื่อมีคนนั่งไขว่ห้าง หัวเราะ ยิ้มให้คุณ หรือว่าหาว กาแฟร้อนอาจจะอร่อยกว่ากาแฟเย็น ตัวรับรสของคุณจะไวที่สุดเมื่ออาหารอยู่ที่อุณหภูมิห้อง หรือสูงกว่าอุณหภูมิห้องเล็กน้อย กาแฟร้อนจะขมน้อยลง เพราะตัวรับรสที่ตรวจจับความขมจะไวกว่าเมื่อกาแฟเย็น นิ้วก้อยของคุณเป็นนิ้วที่เล็กแต่ทรงพลัง ถ้าไม่มีมัน มือของคุณจะสูญเสียพลังส่วนหลักไป นิ้วชี้และนิ้วกลางทำงานร่วมกับนิ้วหัวแม่มือเพื่อจับและหยิบ ส่วนนิ้วก้อยกับนิ้วนางช่วยให้จับได้ถนัดมือ กระดูกของคุณแข็งกว่าคอนกรีตถึง 4 เท่า กระดูกที่แข็งแรงที่สุดในร่างกายของคุณคือ กระดูกโคนขา มันรับน้ำหนักได้มากถึง 30 เท่าของน้ำหนักตัวผู้ใหญ่ และที่พีคกว่านั้นคือ กระดูกของเราประกอบด้วยวัสดุผสม แปลว่ามันทั้งแข็งและยืดหยุ่นในเวลาเดียวกัน ชั้นนอกของผิวหนังบนเท้าของคุณหนากว่าผิวหนังส่วนอื่นของร่างกาย หัวใจมีระบบไฟฟ้าในตัวเองและเต้นต่อไปได้ แม้ไม่ได้เชื่อมต่อกับร่างกาย อายุขัยเฉลี่ยของขนคิ้ว1เส้นคือ 4 เดือน เราใช้เวลา 40% ของชีวิตไปกับการหลับตา ส่วนใหญ่เป็นตอนที่เราหลับ แต่ก็อย่าลืมนับการกระพริบหรือตอนขับรถด้วยล่ะ ในผู้ใหญ่เลือดคิดเป็น 7-8% ของน้ำหนักตัวทั้งหมด ประมาณ 55% ของเลือดคือพลาสมาเหลว ส่วนที่เหลือคือเซลล์เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือด พวกมันก่อตัวเป็นก้อนและป้องกันไม่ให้เลือดไหล คุณกลืนและหายใจในเวลาเดียวกันไม่ได้ อาหารที่คุณกลืนและอากาศที่คุณหายใจเข้าไปจะไหลลงคอส่วนเดียวกันในตอนแรก ต้องให้ลึกลงไปอีกหน่อย เส้นทางถึงจะแยกออกเป็นหลอดอาหารและหลอดลม มีชื่อเรียกเสียงท้องร้องเวลาคุณหิวด้วยนะ มันเรียกว่าบอบริกมี่ มีคนประมาณ1 ใน 3ที่ยักคิ้วข้างเดียวได้ ข้างซ้ายหรือข้างขวา มันเป็นวิธีที่ดีในการแสดงท่าทางขี้เล่นในขณะที่เล่าเรื่องตลก แต่ความสามารถในการยักคิ้วทั้งสองข้างแยกกันนั้นหายากกว่ามาก ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นก็เป็นเพราะคุณยังควบคุมและเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อที่ใช้ยักคิ้วไม่ได้ แต่คุณสามารถพัฒนาทักษะนี้ได้ ยืนหน้ากระจก เอามือจับคิ้วไว้ข้างหนึ่ง แล้วยักคิ้วอีกข้างขึ้นลง แล้วก็ทำแบบเดียวกันกับคิ้วอีกข้าง วิธีนี้จะช่วยให้คุณเรียนรู้วิธีการยักคิ้วแยกกัน ถ้าคุณเลียข้อศอกได้ง่าย ๆ หรือคนที่เป็นโรคอัลบินิซึมหรือโรคเผือก จะแทบไม่มีเมลานินหรือไม่มีเลย เมลานินคือเม็ดสีที่ทำให้สีผม ผิวหนัง และดวงตามีสี มันเป็นสภาวะที่หายาก ในสหรัฐอเมริกามีเพียง1 ใน 18,000 ถึง 20,000 คนเท่านั้นที่เป็นโรคนี้ แต่โรค Ocular Albinism หรือไม่มีเม็ดสีที่ดวงตายิ่งหายากกว่าอีก ผู้เชี่ยวชาญไม่รู้ตัวเลขที่แน่นอน แต่คิดว่าเพียง1 ใน 50,000 คนเท่านั้นที่มี ถ้าคนมีภาวะ Ocular Albinism จะไม่มีอะไรนอกจากดวงตาของพวกเขาที่ได้รับผลกระทบ ผิวและผมของพวกเขาอาจจะสีอ่อนกว่าคนในครอบครัวเล็กน้อย แต่ไม่มีความต่างมากนัก แสงแดดจ้าทำให้คนถึง 17-35% จาม ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า reflex จามจากแสง ในภาษากรีกเรียกว่าการจามจากแสงแดด มันเกิดขึ้นเมื่อระบบประสาททำงานผิดพลาด เมื่อมันเกิดขึ้น เส้นประสาทเส้นใดเส้นหนึ่งอาจตอบสนองผิด ทำให้ไม่เพียงแต่ทำให้รูม่านตาหดตัวเมื่อเจอแสงแดดจ้า แต่ยังกระตุ้นเยื่อจมูกด้วย ผู้ใหญ่ที่มีผมสีธรรมชาติเป็นสีอ่อนนั้นหายาก สีผมมักจะเข้มขึ้นตามอายุ คนที่มีแนวโน้มที่จะคงสีผมสว่างมากกว่า คือคนที่อาศัยอยู่ในทางตอนเหนือ ชาวบาจาวเป็นกลุ่มคนเร่ร่อนที่อาศัยอยู่ในน่านน้ำรอบๆฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และมาเลเซีย ด้วยการกลายพันธุ์ของ DNA ที่หายากทำให้พวกเขาดำน้ำได้นานถึง 13 นาที ชาวบาจาวมีวิวัฒนาการของม้ามที่มีขนาดใหญ่กว่าค่าเฉลี่ย คุณลักษณะนี้ทำให้พวกเขามีข้อได้เปรียบทางพันธุกรรม คนเร่ร่อนในทะเลเหล่านี้ต้องการมันเพื่อจับปลาหรือมองหาสิ่งของใต้น้ำที่ใช้ทำงานฝีมือได้ มีการกลายพันธุ์ของยีนเป็นพิเศษ ส่งผลให้กระดูกมีความหนาแน่นสูงมาก จนแทบจะไม่มีทางหักได้ กระดูกเหล่านั้นแข็งกว่ากระดูกคนทั่วไปหลายเท่า ผิวของคนเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะมีรอยเหี่ยวย่นน้อยกว่าด้วย มันอาจจะฟังดูดีแต่ว่าก็มีข้อเสียอยู่นะ เมื่อกระดูกที่แข็งดังกล่าวเติบโตขึ้น พวกมันมักจะกดทับเส้นประสาทรอบตัวและสมองมากเกินไป เซลล์รูปกรวยในดวงตาของคนทั่วไปมีอยู่ 3 ชนิด มันช่วยในการจดจำสีในสเปกตรัมสีน้ำเงิน สีแดง และสีเขียว เพราะกรวยพวกนี้ คนส่วนใหญ่จึงแยกแยะเฉดสีต่างๆ ได้ประมาณ 1 ล้านเฉด แต่ผู้ที่มีภาวะเตตราโครมาซีมีกรวยจำนวน 4 กรวยในดวงตาของพวกเขา คุณสมบัตินี้ช่วยให้พวกเขาเห็นเฉดสีต่างๆ ได้มากถึง 100 ล้านเฉด แต่ความผิดปกติของการมองเห็นนี้เกิดขึ้นได้ยาก แต่ก็พบได้บ่อยในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย แล้วก็คนส่วนใหญ่ที่มีภาวะเตตราโครมาซีไม่ได้ตระหนักว่าพวกเขาเห็นโลกที่สดใสกว่าคนอื่นๆ มีคนเพียง 8% เท่านั้นที่มีขวัญบนหัวหมุนทวนเข็มนาฬิกา อาจมีขวัญเดียวหรือ2ขวัญก็ได้ มีคนน้อยมากที่มี3ขวัญแต่ก็มีอยู่จริง ผู้เชี่ยวชาญบางคนไม่เห็นด้วยกับทฤษฎีนี้ แต่นักวิจัยบางคนอ้างว่ามีความเชื่อมโยงระหว่างมือข้างที่ถนัดและการหมุนของขวัญ คนที่ถนัดซ้ายมีโอกาสที่ขวัญจะหมุนทวนเข็มนาฬิกามากกว่าคนที่ถนัดขวาถึง 5 เท่า มีเพียง 1-5 คนในทุกๆ 10,000 คนเท่านั้นที่มีรูม่านตาที่มีรูปร่างผิดปกติ โดยส่วนใหญ่แล้วจะมีลักษณะคล้ายรูกุญแจหรือตาแมว โรคตานี้เรียกว่า Iris coloboma นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากพันธุกรรม Super Taster คือผู้ที่ลิ้มรสรสชาติบางรสชาติได้มากกว่ารสชาติอื่นๆ พวกเขามีตุ่มรับรสมากกว่า พวกมันเป็นตุ่มรูปเห็ดขนาดเล็กที่อยู่ทั่วลิ้น แล้วก็เต็มไปด้วยตัวรับรสที่บอกสมองของคุณว่าคุณกำลังกินอะไรอยู่ คุณลักษณะนี้ยังทำให้ Super Taster ไวต่ออาหารบางชนิดมากขึ้น อย่างเช่นหวาน ขม หรือเค็มเกินไป พวกเขายังมีตัวรับความเจ็บปวดที่ลิ้นมากกว่า นั่นเป็นเหตุผลที่คนเหล่านี้หลีกเลี่ยงอาหารรสเผ็ด ตัวเลขจะแตกต่างกันไปทั่วโลก แต่โดยทั่วไปแล้ว 25-30% ของผู้คนนั้นเป็น Super Taster 40-50% เป็น Medium Taster และ 25-30% เป็น Non Taster นั่นคือผู้ที่รับรู้รสชาติได้ไม่ดี ประชากรโลกน้อยกว่า 1% มีภาวะที่หายากเรียกว่า Dextrocardia นั่นคือภาวะหัวใจชี้ไปทางด้านขวาของหน้าอกไม่ใช่ด้านซ้าย ในบางกรณีคนที่มีคุณสมบัติที่เป็นเอกลักษณ์นี้จะมีอวัยวะภายในร่างกายกลับข้างทั้งหมด มีเพียง 1-5 คนใน 10,000 คนเท่านั้นที่มีสิ่งที่เรียกว่า perfect pitch เป็นความสามารถในการระบุและสร้างเสียงดนตรีใหม่ คุณลักษณะนี้มักส่งต่อกันในครอบครัว นอกจากนี้ยังมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในผู้ที่เริ่มฝึกดนตรีก่อนอายุ 6 ขวบ ชาวกรีกโบราณมีเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่หายใจเป็นไฟที่เรียกว่าคิเมรา พวกมันเป็นส่วนผสมที่น่ากลัวของแพะ สิงโต และงู ในชีวิตจริง คิเมราคือคนที่มี DNA แตกต่างกัน 2 ชุด นักวิทยาศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่ามีเคสของมนุษย์คิเมราไม่เกิน 100 เคส การกลายพันธุ์ของยีน DEC2 ช่วยให้ผู้คนที่อยู่ได้ด้วยการนอนหลับเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อคืน และยังเป็นการนอนเต็มอิ่มด้วย ผู้ที่นอนหลับสั้นเช่นนี้ไม่รู้สึกเหนื่อยและไม่เคยง่วงงุน เวลาตื่นตามปกติของพวกเขาคือตี 4หรือ 5 ว้าว
โอเค ใช่ เรากรอกตาบิดซ้ายขวาได้นั่นแหละ แต่ว่ามันต้องฝึกกันหน่อยนะ ของแบบนี้ดวงตาเรามีกล้ามเนื้อ4มัดใหญ่ๆที่ทำให้มันเคลื่อนที่ซ้ายขวาบนล่างได้ และมีอีก2มัดที่เราใช้แต่เราไม่รู้เรื่องเลย กล้ามเนื้อนี้เอาไว้ช่วยกรอกตาหรือบิดลูกตาไปมา แบบว่าถ้าจ้องอะไรที่หมุนติ้วๆ ดวงตาเราก็จะหมุนติ้วไปด้วย การทำแบบนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพนิ่ง และมองเห็นชัดแจ๋ว เหมือนกับกล้องออโต้โฟกัสนั่นแหละ แล้วพอเราขยับหัวไปมาซ้ายขวาขึ้นบน ตาเราก็จะกรอกไปทิศตรงกันข้ามด้วยนะ ตาของคนเราโดยเฉลี่ยมีเซลล์รูปกรวย 3 อัน ซึ่งทำให้เราเห็นสเปกตรัมของสีแดง เขียว และฟ้า พอมารวมกันปุ๊บกลายเป็นว่าเราเห็นสีได้เป็นล้านๆสีเลย คนที่มีภาวะเตตราโครมาซีจะเห็นเฉดสีอัลตราไวโอเลตด้วย เพราะว่ามีเซลล์รูปกรวยอันที่ 4 ในตาไงล่ะ ลองกดหยุดคลิปตรงนี้แป๊บ เราจะทำแบบทดสอบกันว่าคุณเห็นทั้งหมดกี่สี มันมีทั้งหมด 39 สีนะ ถ้าคุณนับได้เยอะขนาดนั้น แปลว่าคุณอาจจะมีภาวะเตตราโครมาซี สัตว์เช่นค้างคาวและปลาโลมาสามารถเห็นได้จากการสะท้อนโดยใช้ echolocation คนเองก็ทำได้คล้ายกันด้วยวิธีที่เรียกว่า flash sonar โดยพวกเขาสามารถใช้เสียงคลิกสร้างภาพสามมิติในใจได้ ทำให้พวกเขาสามารถสำรวจได้ทั่ว ยิ่งพวกเขาคลิก พวกเขาก็จะยิ่งได้ไอเดียของห้องหรือบริเวณนั้นได้ดีขึ้น และนั่นทำให้พวกเขาเข้าใจสภาพแวดล้อมมากขึ้น คนที่แยกระดับเสียงได้เป๊ะ หรือที่เรียกว่า pitch perfect นั้นหายากมาก ไม่ถึง1 ใน 10,000 คนจะมีคุณสมบัตินี้ คนแบบนี้จะแยกโน้ตออกได้ทุกตัว และหนึ่งในข้อได้เปรียบของมันก็คือทำให้คนคนหนึ่งมีความสามารถในการพิเศษในการฟังเพลงแล้วรู้เลยว่าท่อนไหนคีย์อะไร ก็ชนใดไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนชอบกลนักอะนะ คนที่เป็นโรคขนตาแยงหรือขนตาสองชั้นนั้น จะมีขนตาอีกชั้นงอกออกมาจากเปลือกตา บางคนอาจคิดว่าสวยดี แต่รู้ไหมว่ามันระคายเคืองตามาก บางคนไวต่อแสงมากเลยด้วยซ้ำ บางคนก็หนังตาตก น้ำตาไหลตลอดเวลา และตาอักเสบ มันมีวิธีรักษาไม่มาก เช่น การใช้คอนแทคเลนส์แบบนุ่ม หรือเลเซอร์ หรือการบำบัดด้วยความเย็น กูรูด้านสุขภาพชาวดัชอย่างวิมฮอฟบอกว่าการหายใจ การนั่งสมาธิ และการฝึกฝนของเขาช่วยให้เขามีความสามารถเหมือนซูเปอร์แมน เขาฝึกร่างกายให้ปรับตัวเข้ากับอุณหภูมิร้อนที่สุดและเย็นที่สุดได้ และเรียนรู้ที่จะเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายด้วยตัวเอง และเขาก็ปรับตัวเข้ากับความสูงที่เปลี่ยนแปลงได้ด้วย และอ้างว่าวิธีการฝึกของเขากับการกินที่เข้มงวดสุดโต่งรวมกับตารางการออกกำลังกายช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเขาได้อย่างมาก คนธรรมดาอย่างเรายังต้องนอน 7-8 ชั่วโมง เพื่อให้วันต่อไปไม่เอ๋อ แต่มันมีคนโชคดีบางคนที่นอนแค่คืนละ 6 ชั่วโมงหรือน้อยกว่านั้น อันนี้เป็นความผิดปกติของยีน และดูเหมือนว่าจะไม่มีผลร้ายใดๆต่อร่างกาย เรามีต่อมรับรสอยู่หมื่นต่อม แต่บางคนมีมากกว่านั้น เรียกได้ว่าเป็นนักชิมของจริง และด้วยความสามารถในการชิมเก่งขนาดนี้ ของหวานๆอย่างส้มสตรอเบอรี่และขนมนั้นแทบจะหวานเกินรับได้สำหรับพวกเขา ส่วนของขมๆอย่างบรอกโคลีกะหล่ำผักขมเกรปฟรุตและกาแฟก็ขมจะเกินทนไหว งั้นไม่เป็นไร ผมว่าที่ผมเป็นดีอยู่แล้ว คนส่วนใหญ่มีซี่โครง 24 ซี่ เอ้ย ซี่โครงหมูบาร์บีคิวไม่เกี่ยวซี่ หมายถึงในร่างกายของคนเรานะ แต่ก็มีหนึ่งในไม่กี่คนที่มีโอกาสที่จะมีซี่โครง 25 ซี่ ก็คือ1ใน 200 คนจะมีกระดูกซี่โครงส่วนคองอกออกมาจากซี่โครงอันแรก ไม่สังเกตก็ไม่เห็นเพราะว่าอยู่เหนือไหปลาร้าแล้วก็บางมาก นี่เมื่อไหร่จะมื้อเที่ยงอะอยู่ดีๆก็อยากกินซี่โครง ไม่ได้หมายถึงซี่โครงคนนะ คุณเห็นผมเป็นอะไรเนี่ย เป็นไปได้นะว่าคุณเป็นคนสะดือโบ เพราะว่า 10% ของประชากรโลกเรามีสะดือจุ่น คนสะดือโบก็เลยหายากไงล่ะ ซึ่งก็ไม่เกี่ยวว่าตอนเราเกิดมาหมอเขาตัดสายสะดือเรายังไง สะดือของคนเรามีไขมันอยู่ข้างใต้เล็กน้อย และก็เป็นตัวชี้ว่าสะดือของเราจะเป็นยังไงก็ตอนนี้ เพราะฉะนั้นอย่าโทษหมอ ไอ้ที่คุณเป็นเรื่องของพันธุกรรมล้วนๆเลย ถ้าคุณเคยขึ้นไปบริเวณพื้นที่สูง คุณควรจะรู้ว่าร่างกายของเราแบกรับน้ำหนักมากแค่ไหน แค่เดินขึ้นเนินก็ยังเป็นงานยากเลย แต่ถ้าลองทำแบบนี้ไปสัก 2-3 วันสิ รับรองงานจะง่ายขึ้นเยอะ ปอดเรา เซลล์เม็ดเลือดเรา และร่างกายของเราจะปรับตัวได้เก่งและไวกว่าที่เราคิด ทำให้เราเก็บออกซิเจนที่แสนมีค่าไว้ได้นานขึ้น ซึ่งการปรับตัวนี้จะอยู่แบบนั้นไปตราบเท่าที่คุณยังอยู่ที่สูง และเมื่อคุณกลับมาที่ความสูงปกติ ร่างกายของคุณจะปรับให้เป็นปกติ เวลาเราดำลงไปในน้ำ อัตราการเต้นของหัวใจเราจะลดลง และการใช้ก๊าซออกซิเจนก็จะช้าลงด้วย หลายปีที่ผ่านมานี้ นักดำน้ำแบบไม่ใช้อุปกรณ์ได้ท้าขีดความสามารถของปอดด้วยการดำลึกลงไปถึง 214 เมตร มีคนหนึ่งกลั้นหายใจได้นานถึง 22 นาทีในน้ำ เราไม่รู้หรอกว่าขีดจำกัดอยู่ตรงไหน แต่คนก็ยังพยายามทดสอบขีดจำกัดไปเรื่อยๆนั่นแหละ เมื่อคนหนึ่งคนมีความทรงจำแบบเห็นเป็นภาพ มันเรียกว่า eidetic memory เป็นความสามารถในการจำเสียง ภาพ หรืออื่นๆ ได้เป็นฉากๆ จากความทรงจำ บางคนสามารถบอกวันบนปฏิทินได้จากหลายปีก่อนนู่น และบอกได้เลยว่าวันนั้นวันไหน แต่เสียดายที่ความจำแบบ eidetic memory นั้นฝึกกันไม่ได้ และต้องเกิดมาเป็นแบบนี้เท่านั้น
คุณเรียกคนที่เขียนหนังสือได้สวยด้วยมือทั้งสองข้างว่าอะไร คุณจะเอาลิ้นไปแตะจมูกจากด้านในปากได้ยังไง แล้วทำไมคุณต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ มาดูกันว่าคุณมีพลังเหนือมนุษย์จริง ๆ หรือเปล่า มีคนจำนวน1 ใน 3ที่สามารถยักคิ้วข้างเดียวได้ ไม่ซ้ายก็ขวา นี่เป็นการส่งสัญญาณขี้เล่นให้คนอื่น เวลาเราเล่นมุกตลก แต่ความสามารถในการยักคิ้วสองข้างแยกกันนั้น หายากกว่า หากคุณเป็นคนหนึ่งในนั้นนั่นเป็นเพราะคุณไม่สามารถควบคุมและขยับกล้ามเนื้อที่สอดประสานกันได้ แต่ทักษะนี้ฝึกกันได้ ให้ลองยืนหน้ากระจก เอามือจับคิ้วข้างหนึ่งไว้ แล้วก็ยักอีกข้างขึ้นลง ทำแบบเดียวกันกับคิ้วอีกข้าง มันจะเป็นการทำให้คุณเรียนรู้การยักคิ้วคนละข้างแยกกัน คุณสามารถนั่งบนพื้นแล้วลุกขึ้นมา โดยไม่ต้องใช้มือหรือเข่าช่วยได้ไหม challenge ง่ายๆ นี้เรียกว่าการทดสอบการลุกจากท่านั่ง แม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะเถียงกันมากมาย ว่าการทดสอบนี้เชื่อได้หรือไม่ ว่าจะบอกเรื่องสุขภาพของเราได้จริง แต่คุณก็เอามาใช้เช็คว่ากล้ามเนื้อ และหัวใจของคุณแข็งแรงพอหรือเปล่าได้ หากคุณไม่ได้สามารถลุกจากพื้นได้ โดยไม่ต้องใช้มือหรือเข่าช่วย บางทีอาจจะได้เวลากลับไปเล่นฟิตเนสแล้ว ทีนี้ยืดแขนออก เอาแหวนไปวางไว้ตรงร่องแขนเหนือข้อศอก แล้วหมุนฝ่ามือ ถ้าแหวนไม่หล่นคุณเป็นคนที่หายาก บางคนบอกว่ามีแค่ 2%เท่านั้นที่ทำแบบนี้ได้ แต่ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ หากคุณเลียข้อศอกตัวเองได้สบายๆ หรือว่าเอานิ้วโป้งไปแตะแขนได้ ยินดีด้วย คุณเป็นหนึ่งในคนส่วนน้อย แต่บางคนก็มีร่างกายที่ยืดหยุ่นมากกว่าปกติ สภาวะนี้เรียกว่าข้อเคลื่อนไหวได้มากกว่าปกติ ซึ่งคนกลุ่มนี้จะบิดร่างกายได้ในท่าที่ประหลาดได้เหมือนงู อย่างเช่นเอาหัวสอดไปใต้เท้า ทำท่าสะพานโค้ง และท่าแยกขาแบบต่างๆ แต่ในบางกรณีอาการข้อเคลื่อนไหวได้มากกว่าปกติทำให้คนกลุ่มนี้มีอารมณ์ที่อ่อนไหวมาก เพราะพวกเขาจะมีก้านสมองหรือเมดัลล่ามากกว่าคนอื่น ส่วนนี้ของสมองมีหน้าที่ประมวลผลทางอารมณ์ 90% ของคนเราถนัดขวา และมีแค่ 10% เท่านั้นที่ถนัดซ้าย ครบร้อยพอดี แต่ยังมีเปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยของคนที่สามารถใช้มือทั้งสองข้างได้ดีเท่าๆกัน ทั้งเขียน วาดรูป และทำงานต่างๆ คนที่ถนัดทั้งสองมือ หรือที่เรียกว่า ambidextrous มีสัดส่วนแค่ 1% ของประชากรทั้งหมด รวมๆ คือประมาณ 70 ล้านคน หากคุณอยากเช็คว่าเป็นหนึ่งในนั้นไหม ให้เขียนข้อความเดียวกันด้วยมือทั้งสองข้าง หรือวาดวงกลมก่อนด้วยมือขวา ตามด้วยมือซ้าย ถ้าเขียนแล้วไม่ต่างกันก็ยินดีด้วย และการฝึกแบบนี้ก็ดีต่อการสร้างสมดุลของซีกสมอง ไม่เกี่ยวว่ามือไหนเป็นข้างที่คุณถนัด การเขียนตัวหนังสือกลับด้านส่องกระจก ก็เป็นวิธีการปลุกนิวตรอนให้ตื่นได้ดี ตื่นสิตื่น ลีโอนาร์โด ดาวินชีเคยเขียนความคิดของตัวเองลงในสมุดบันทึกจากขวาไปซ้าย จุดประสงค์ที่แท้จริงของการเขียนกลับด้านแบบนี้ยังไม่รู้แน่ชัด แต่มีคนบอกว่าแค่ป้องกันไม่ให้หมึกเลอะ เพราะว่าตัวเองถนัดซ้าย การเขียนหนังสือกลับด้านส่องกระจกนั้นไม่ได้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคนส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่จะพึ่งพาพยากรณ์อากาศ และปรับเสื้อผ้าให้เข้ากับฤดูกาลเพื่อไม่ให้ตัวเองป่วย แต่ไม่ใช่ทุกคน มีคนโชคดีที่สามารถเรียนรู้การทำให้ร่างกายตัวเองอบอุ่นได้ ไม่ว่าอากาศจะหนาวแค่ไหนก็ตามฮีโร่ผู้กล้าเหล่านี้สามารถเดินในอากาศหนาว โดยใส่แค่กางเกงว่ายน้ำและยังรู้สึกสบายดี พวกเขาสามารถยืนอยู่ในหิมะได้ด้วยเท้าเปล่า หรือไปว่ายน้ำในแม่น้ำหรือแม้แต่ในหลุมน้ำแข็ง ปกติแล้วความสามารถนี้ไม่ได้มีมาเองโดยธรรมชาติ พวกเขาต้องคุมอุณหภูมิร่างกายอยู่หลายปี จนกว่าจะทนความหนาวเหน็บได้ แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้ทำเพื่อให้ตัวเองดูเท่ กระบวนการนี้มีประโยชน์มากมายต่อร่างกาย เป็นการช่วยระบบไหลเวียนเลือดให้ดีขึ้น เพิ่มสมาธิและเพิ่มสุขภาวะทางกายโดยรวมให้ดีขึ้นด้วย แล้วคุณล่ะ สามารถยืนเท้าเปล่าในหิมะได้กี่วินาที ไม่เยอะหรอก โอเค ยื่นฝ่ามือออกมาด้านหน้า บีบนิ้วเข้าหากันทุกนิ้ว ยกเว้นนิ้วโป้ง ทีนี้ให้แยกนิ้วชี้กับนิ้วกลางออก ให้ออกจากนิ้วนางกับนิ้วก้อยไปคนละทาง ทำได้ไหม ถ้าทำได้ คุณอาจจะได้เป็นสุดยอดนักดนตรี เพราะว่าเส้นประสาทที่ฝ่ามือคุณได้รับการพัฒนามาเป็นอย่างดี คุณรู้สึกจั๊กจี้ไหมเวลาจั๊กจี้ตัวเอง ปกติก็จะไม่หรอก ยกเว้นคนอื่นมาจั๊กจี้คุณ มันเกิดขึ้นเพราะบริเวณซีรีเบลลัมของสมองเรา ซึ่งคอยควบคุมการเคลื่อนไหว มันคาดการณ์ความรู้สึกไปล่วงหน้า จากการเคลื่อนไหวของตัวคุณเองแล้ว แล้วมันก็ส่งสัญญาณไปที่ส่วนอื่นของระบบประสาท เพื่อให้ยกเลิกความรู้สึกนั้นซะ แต่มีคนส่วนน้อยที่ยังจั๊กจี้ตัวเองได้อยู่ ถ้าคุณไม่ใช่คนพวกนั้น ให้ไปสัมผัสพื้นผิวอะไรที่สมองเรายังไม่เคยเจอ หรือใช้ที่นวดหนังศีรษะ เพื่อกระตุ้นให้เส้นประสาทเกิดความตื่นตัว และทำให้ผ่อนคลายสิ โอเค เอากระดาษมาแผ่นหนึ่งกับอะไรมาไว้เขียน แล้วนั่งลงบนเก้าอี้ ยืดขาออกมาหนึ่งข้าง เอาเท้าหมุนเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกา ให้ลองพยายามเขียนเลข 6 บนกระดาษกลางอากาศ แต่เท้าก็ยังหมุนอยู่ด้วย งานนี้ถือว่าลำบากมาก เพราะว่าบริเวณฝั่งซ้ายของสมองคุณ ไม่สามารถรับมือกับการหมุนคนละทิศได้ในเวลาเดียวกัน สมองเราถึงพยายามจะทำให้เคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันหมด มีไม่กี่คนที่สามารถทำได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ลอง คุณลองเขียนเลขอื่นดูก็ได้ แล้วคอยดูผลงานสุดฮา ดูเหมือนว่าเท้าเราไม่มีปัญหาเฉพาะกับเลข0เท่านั้น หากคุณต้องการเช็คระบบการทรงตัวของคุณ ให้ลองทำวิธีง่ายๆนี้ ให้ยืนด้วยเท้าข้างเดียวและหลับตา คนส่วนใหญ่จะเสียการทรงตัว อย่างน้อยก็ตอนลองทำครั้งแรก ระบบการทรงตัวของคุณมีทั้งอวัยวะหลายชิ้น และมีระบบมากมายทั่วร่างกาย มันทำงานด้วยกันทั้งหมด ร่างกายคุณถึงทรงตัวได้ในท่าต่างๆ ได้ ระบบนี้รวมไปถึงหูชั้นในและการมองเห็นด้วย การทรงตัวถึงสามารถทำได้ง่ายกว่า เวลาที่ทุกอย่างเงียบและตาคุณเปิดอยู่